เอาละครับ มาดูกันกับภาคต่อนะครับสำหรับการทำตัวเลขการตัวอักษรนะครับ ใน Facebook ที่กันเล่นกันเกลื่อนเลยเนี่ย ก็คราวนี้ผมจะสอนทำกับโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เพจ อ่าเรามาดูกันจะมีแยกเป็นสองอย่างคือเพจที่ไม่ตั้งชื่อนะครับ กับโปรไฟล์ที่ไม่ตั้งชื่อแบบนี้ แบบเพจพ่องนี่เขายังไม่ตั้ง เพจพี่นิกนี่เขาตั้งแล้วแวะเข้าไปดูได้นะ รูปเยอะ <coughs> แล้วก็โปรไฟล์ที่ยังไม่ตั้งนะครับนี่ แล้วก็โปรไฟล์ที่ตั้งแล้วนะครับ อ่าเรามาดูกันทำไง เหมือนเดิมครับ เป็นพื้นฐานก็จะมีอยู่อย่างนี้ ตัว x นี่คือเราที่เราใส่เป็นตัวเลขไป ผมลบไปก่อน เพจโปรไฟล์นะครับ หรือเพจที่ไม่ตั้งชื่อนะครับ เราก๊อปตรงนี้ไว้ได้เลย คัดลอกมาวางนี้ได้เลยนะครับ จริงทำใน Facebook เลยก็ได้ แต่นี่ผมทำให้มันเห็นภาพหน่อยก็ทำใน Notepad ดีกว่านะครับ เรามาลองกัน นี่ครับ วางไปปุ๊บ enter เห็นไหมครับ เป็นเพจละไม่เป็นโปรไฟล์ เพจ เพจก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นะครับ โอเค เรามาดูกันบ้างแบบที่เพจหรือโปรไฟล์ที่ตั้งชื่อแล้วนะครับ มันจะทำยากหน่อยเพราะยังไม่มีตัวเลข แต่ก็ง่าย <laughs> นี่ยังไงงงๆ ไปที่รูปนะครับ พวกใช้ไอ้พวก Photo Zoom ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องกดเข้าไปอยู่ดี แล้วไปดูนี่ครับ หลังจุด จุดสุดท้ายนะครับ จะมีจุดอยู่จุดสุดท้ายครับ มันจะมีอยู่หลายจุดเหมือนกัน เราก๊อปไอ้จุดสุดท้ายนี่มาครับ แค่นี้นะครับ อ่า เรามาวางในนี้ ปึ๊บ เพจ อันนี้ก๊อปไปใส่ Facebook นี่ครับ ปึ๊บ enter เห็นไหมครับ ได้แล้ว ง่ายๆครับ ลองกันดู